สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงที่มาที่ไปก่อนกลับมาอีกครั้งฮะเป็นไงบ้างครับใน
ครับ
episode พิเศษนี้
สวัสดีครับโอซานเตอร์นะครับวันนี้เนี่ยมาบุกถึงตึก VTV กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเรามาแถลงข่าวกับพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหม EP พิเศษซึ่งบอกได้เลยว่ามันพิเศษพิเศษมากๆวันนี้เป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับพร้อมกับพานักแสดงนำไม่ว่าจะเป็น AndaLookkaew นุ่นแพรวามาให้ทุกคนได้เห็นการแบบมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นพร้อมกับพูดคุยและที่สำคัญคือคุณจะได้ชมกับ EP พิเศษเร็วๆนี้ทางอมรินทร์และ VTV ย้ำว่า VTV พิเศษมากเพราะมี unseen uncut นะครับผม
พี่เฟิร์สจ๋า
ครับผม
episode พิเศษนี้มันพิเศษยังไง
ครับพิเศษแรกนะครับเราก็เปิดตัว partner ใหม่แล้วยังอมรินทร์ทีวีนะครับผมพิเศษต่อไปก็คือทาง VTV ก็ได้ brief มาเยอะครับว่าเขาอยากจะให้ซีซั่นเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าไป touching ใจของแฟนๆจริงๆแล้วผมเชื่อว่าซีซั่นนี้ทุกคนดูอมยิ้มตามร้องไห้ตามมีความสุขตามอย่างแน่นอนครับผม
เห็นว่าตัวละครจะเติบโตขึ้นด้วย
เติบโตครับครั้งที่แล้วพอเราเป็นรั้วมหาลัยเนี่ยข้อจำกัดของการทำก็จะมีประมาณหนึ่งแต่พอเนี้ยบทเติบโตขึ้นมาเป็นวัยทำงานทุกคนผมว่าสิ่งที่แฟนคลับคาดหวังก็น่าจะได้เห็นหลายๆอย่างในซีซั่นนี้ครับผม
พูดถึงตัว VTV พี่เจี๊ยบจ้า
ครับ
<laughs> เวอร์ชัน uncut
เวอร์ชัน uncut
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็นอกเหนือจากตัวละครที่เติบโตขึ้นนะคะก็เมื่อกี้ที่ได้ฟังก็จะมีคนคลั่งรักอย่างพี่เฟิร์สก็บอกแล้วว่าพอมันเป็น uncut โตขึ้นก็ unlock เพราะฉะนั้นความโรแมนติกความจิ้นความฟินก็ ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
อย่าง episode พิเศษมันจะแตกต่างจากเวอร์ชันภาคหนึ่งยังไงบ้างครับพี่โอ
จริงๆแล้วเนี่ยบอกไปเลยว่าความเข้มข้นมันก็เหมือนกับการใส่ไข่หลายๆฟองอะครับผมความพิเศษก็คือว่าการเพิ่มอรรถรสเพิ่มความสุขเพิ่มความฟินความจิ้นและที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นการขยายตลาดไปยังต่างประเทศด้วยซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้มีหลากหลายประเทศจองคิวมาแล้วนะครับผมเราจะพา ภาคพิเศษนี้ไป on tour พร้อมกันอีกครั้งในเอเชียแล้วก็ข้ามทวีปไปทวีปอื่นๆรวมถึงลาตินอเมริกาด้วยต้องติดตามนะครับโดย ใช่โดย Star Hunter ร่วมกับ VTV ครับ
พูดกับน้องๆหน่อยบ้างน้องๆบ้างฝั่งนี้
ครับ
อันดากับลูกแก้วเป็นไงบ้างครับ
ขยับ ขยับมา
ขออนุญาตนะคะ
เชิญเลย
ภาคพิเศษของเราจะเป็นยังไงบ้างในบทบาทที่โตขึ้นอันดาก่อนลูก
คือพอโตขึ้นอะไรอะไรมันก็ แซ่บขึ้นค่ะ หนูพูดแค่นี้เพราะว่าถ้าหนูพูดเยอะเดี๋ยวมันจะแบบ หมด แต่ว่าบอกเลยว่าทุกคนอาจจะแบบ อึ้งตะลึงกัน เพราะว่าตอนที่พวกหนูอ่านบทพวกหนูก็อึ้งตะลึงกันเหมือนกันพวกหนูคือแบบว้าว ค่ะ
ความแซ่บถ้าเป็นพริกกี่เม็ด
คือจริงๆภาคแรกเราแซ่บมากๆ
ถูกใช่
แฟนๆก็คือแบบว่าซีซาแต่ว่าภาคนี้บอกเลยว่าแซ่บยิ่งกว่า ก็ ยิ่งกว่าหมาล่าค่ะ เออล่า
ลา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 
เรียกว่าหายไป1 ปี
ใช่ค่ะ
การกลับมาครั้งนี้มันอย่างของเราพิเศษยังไงบ้าง ในการทำงาน
จริงๆพวกหนูรู้สึกว่าแบบทั้งสนิทกันขึ้นแล้วก็เหมือนอะไรหลาย ๆ อย่างพอเราเหมือนได้เรียนรู้มากขึ้นในการทำงานทั้งไม่ว่าจะการถ่ายซีรีส์หรือการไปเดินสายหรือว่าการที่ แบบ เราพัฒนาทั้งตัวเราเองและตัวละครให้โตขึ้นนะคะวิธีการความคิดแล้วก็ ลักษณะการแสดงออกมันก็จะโตขึ้นด้วยค่ะ
จริงๆ พวกเราเหมือนว่าโตขึ้นมากเลยค่ะ จากการได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่แล้วก็ทางพี่โอพี่เฟิร์สหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เราก็มีไป fan meet ไปทำกิจกรรมมากมาย ก็เลยรู้สึกว่าเราแบบว่าเหมือนจับมือพัฒนาไปด้วยกันค่ะลูกแก้วพี่อันดา เพื่อนๆคอสมอสนุ่นแพรวาค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าการทำงานง่ายขึ้น รู้สึกว่าทุกอย่างมัน smooth แล้วก็พี่วักภาคพิเศษนี้น่าติดตามมากๆค่ะ อย่างฉากบางฉากที่แบบ คือในชีวิตไม่เคยทำเลย มาอยู่ที่นี่
อย่างเช่น
กินมาล่า
ค่ะ
แต่ว่ามีพี่ๆผู้ใหญ่เห็นแล้วค่ะ ก็บอกว่า
ว้าวดีใช่ค่ะ
พี่เฟิร์ส confirm
confirm ครับ
ก็คือแบบว่าเหมือนแบบพอเราเหมือนโตขึ้นเงี้ยค่ะ เวลาเรา แสดงอะไรเงี้ยเรามีการ add หรือว่า improvise มากขึ้นทั้งเพื่อนๆด้วยค่ะ ใช่ค่ะแบบว่ามัน
เหมือนตัวละครมีชีวิตจริงๆ
ก็แสดงว่าฉาก love scene เราจะได้เห็นความเป็นตัวเองของทั้งคู่
ความเป็นตัวเอง
ได้ไหมนะ
ปิดปากกันเลย
อันนี้แอบไปดูนิดนึงค่ะ
งง
เป็นยังไงบ้างอย่างของเราแอบไปดู
หมาล่า
จริงๆ เหมือนภาคแรกค่ะ ด้วยความที่น้องเขายังเป็นแบบว่านักเรียนอยู่วัยเรียนอยู่ไม่ค่อยเห็นแต่ว่าภาคนี้ไปแอบส่องมาเยอะมากเลยนะคะ
ยัง
ไปแอบส่อง
อันนี้ของใครของใครหมายถึงคู่ใคร
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย อันนี้เป็น
เป็นหมาล่าหรือเปล่า
หมาล่า
เพราะว่าตอนซีนที่ love scene หนูก็ไปแอบดูเหมือนกัน
แรงมากจริง
อันนี้เป็นหมาล่าแบบ น้ำมันวัว
ๆคือหนูเขาบอกตรงนี้ว่าน้องเพิ่งไปกินหมาล่ามาเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
อะอย่างของ คู่แพรวานุ่นบ้างเป็นยังไงบ้างของคู่เรา
มีลง
อะไรนะ มีลงจุดจุด
มันโตขึ้นยังไงบ้าง
ก็สำหรับหนูรู้สึกว่าทั้งวรางกับน้องฟางเองก็โตขึ้นถึงวัยทำงาน มันก็ต้องแบบว่าความคิดหรือว่าซีน love scene มันก็ต้องโตขึ้นตาม
มันต้อง improvise เองเหมือนพี่เขาไหม
จบ
มีค่ะ
แต่นุ่นเขาเป็นคนใช้ความรู้สึกเล่นอยู่แล้ว
ว้าว ที่เล่นคือออกมาจากใจ
ใช่
มีแบบว่าแบบพี่คะหนูขอปรับอุ้ยให้มันเข้าปากกัน
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ถึง
หมายถึงบทพูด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 
ให้มันชินปาก อะไรเนี่ยอันนี้ชงกันเองนะคะ
อย่าไปพูดย่อว่าปรับให้มันเข้าปากเรา
ปรับแบบว่าเอ้ยภาษา
ถูกบทค่ะบทค่ะบท
นี่ไม่ใช่ไข่
คุณวาคะ
มีการปรับ
ถ้าเกิดไป on แบบเวอร์ชันนี้อมรินทร์อมรินทร์ตัดเนี่ยเพราะว่า
ได้ไหม
ก็ไข่ไปหนึ่งเรา
คือเป็นต้มยำกุ้งค่ะ แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะ spoil แล้ว
เป็นต้มยำกุ้งน้ำต้มเดือด
น้ำต้มเดือด
คล้ายๆว่าถ้าเกิดดูในอมรินทร์เนี่ยเป็นต้มยำกุ้งแต่ถ้าเกิดดูใน VTV จะเป็น
หม่าล่า
หม่าล่าน้ำมันวัวน้ำมันวัวน้ำมันวัวโอ้เอาละ
จริงๆจริงพอมันโตขึ้นเส้นเรื่องมันเป็นยังไงฮะ conflict ในเรื่องมันจะเป็นยังไงฮะ
จริง ๆ พอเราเข้าไปสู่ในวัยทำงานค่ะแบบนอกจากภาระหน้าที่ที่ต้องทำแล้วเราจะเจอคนที่เหมือนเข้ามาหาเราโดยที่เรา บางทีเราไม่ได้คิดอะไรด้วยหรือว่าเราไม่รู้หรือว่ามี เรียกว่าความ ไม่ได้อยู่ด้วยกันใกล้กันขนาดที่ตอนวัยเรียนค่ะ เพราะว่าหน้าที่การงานที่ต้อง
มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ในชีวิตจริงๆอะค่ะ เรื่องพี่ว้ากก็เหมือนอิงจากความเป็นจริงของหลาย ๆ คนหลาย ๆ คู่แบบประสบการณ์หลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนต้องเปลี่ยน environment การทำงานการเติบโตไปเจอ คนหลาย ๆ คนในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการ adapt กันแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่า เขาเรียกว่าความเชื่อใจเนาะ
ความเชื่อใจ
เรื่องความเชื่อใจเหรอ
อุ้ยพิสูจน์ด้วยความเชื่อใจนะคะรู้
และปมของเรื่องมันจะเป็นยังไงฮะสำหรับภาค
พิเศษ
พิเศษ
คือมันจะมีตัวแปรหลาย ๆ ตัวละครที่แบบ ทุกคนอาจจะต้องอึ้งนิดนึงอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ
มีตัวละครลับเพิ่มเข้ามาเหรอ
ใน teaser
วันใน teaser ก็
ไม่แน่ใจว่ารับไหม
เห็นหมด ก็คงเป็น feel วัยทำงานเนาะที่แบบว่าทุกคนไปเจอนู่นนี่
ใช่ค่ะ
ผมจะโผล่ตอนไหนนี้
แต่ว่าด้วยความที่ตัวละครของพวกเราทุกคนเป็นคนคลั่งรักค่ะ แฟนๆ ก็จะได้เห็น moment หวานๆ น่ารักน่ารักให้แบบว่าอิ่มใจกันแน่นอน
ใช่ค่ะ
มันมีกี่รสชาติฮะสำหรับภาคพิเศษอันนี้
คือมีรสองุ่น
หรือว่ามันมีแค่แบบว่า
เฟิร์สนะคะ
อ๋อ
มีแค่หวานกับแซ่บอย่างเดียวหรือมันมีดราม่ามีอะไรด้วยไหมฮะ
ผสมนัวเนาะรสนัวดีกว่าเนาะ
รสนัวค่ะรสนัว
มันผสมกันมั่วหมดแล้วตอนนี้ ทั้งหวานเศร้า
เหมือนจะออกแนวดราม่าเยอะค่ะดราม่าเยอะอยู่
เอาฝากดีกว่าว่าจะ on air อะไรยังไง เมื่อไหร่ช่องทางไหนลูก
ค่ะก็สำหรับเรื่อง Love Senior The Series EP พิเศษนะคะ ทุกคนสามารถรับชมได้ทางอมรินทีวี เวลา 4ทุ่ม45 ค่ะ แล้วก็แบบ uncut แบบแซบๆซีดๆนัวๆมาล่า น้ำมันวัว ทางวีทีวีนะคะค่ะ ก็ EP แรกที่เป็น
EP 1เราจะเริ่ม on วันที่ 30
ใช่ค่ะแต่ว่า
นะครับ 30พฤศจิกายน
มีอะไร special ให้แฟนๆวันที่ 23 นี้ค่ะ
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
International fan ได้ไหมฮะ
For international fan นะ
ฉันลืมว่ามันเวลาเป๊ะๆเท่าไหร่
สี่ทุ่ม 45
For international fans, you guys can watch on Amarin TV and VTV. Amarin TV on
10:45
10:45 p.m. Uncut on VTV
10:45 p.m.
Yeah.
10:45 p.m.
Yeah, same time.
Yeah.
Please stay tuned.
Stay tuned and it's very interesting.
Yeah.
Yeah.
And also our song in the special episode.
Yes.
Real Love.
And also Run Baby Run.
Cosmos Sun.
Yes. Cosmos Sun Run Baby Run Challenge.
บอกไปเลยว่าเดี๋ยวเราเจอกันปีหน้าเรา on tour ทั่วโลกเจอกัน
Oh, next year, next year.
Next year we'll go all around the world to see you guys. So stay tuned and watch our 5 episodes. It will be so spicy.
ว้าวค่ะ
ขอบคุณพี่ๆนะครับ
insert ครับ
insert insert ไปแล้วนะคะจะได้เชิญผู้ใหญ่ออกขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอภาพนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ใครยังไม่ได้ยกมือนะคะ ขอกล้องนี้ต่อนะคะ ข้างล่าง1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับอมรินทร์นะฮะ